สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันในบทที่สอง การบวกและการลบจำนวนนับ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะคะ ที่ตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ มาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลบ เจ็ดสิบห้า ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราต้องใส่ตัวเลขให้ตรงกับค่าประจำหลักก่อนนะคะ ก็จะมีอยู่ค่าในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย หนึ่ง อยู่ในหลักร้อย เก้า อยู่ในหลักสิบ แปด อยู่ในหลักหน่วย ลบกับ เจ็ดสิบห้า เจ็ด อยู่ในหลักสิบ ห้า อยู่ในหลักหน่วย ที่สำคัญคือในการลบนักเรียนต้องวางตัวเลขให้ตรงกับค่าประจำหลัก หรือการลบเลขให้ตรงหลักนั่นเองนะคะ มาพิจารณาในการลบ ขั้นตอนแรกเราจะพิจารณาในหลักหน่วยก่อนนะคะ ในหลักหน่วย แปด ลบ ห้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตวงกลมที่อยู่ด้านข้าง คุณครูปายกำหนดให้มี แปด หน่วย ลบ ห้า หมายความว่านำออกไป ห้า หน่วย จะเหลือกี่หน่วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลืออยู่กี่หน่วยคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เหลือ สาม หน่วยนะคะ ต่อไปพิจารณาในหลักถัดไปค่ะ คือหลักสิบนั่นเองนะคะ หลักสิบ เก้า ลบ เจ็ด หมายความว่ามีวงกลมอยู่ทั้งหมด เก้า หน่วย นำออกไป เจ็ด หน่วยนะคะ นักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะเหลือวงกลมอยู่กี่หน่วยคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เหลือวงกลมอยู่ สอง หน่วยนั่นเอง ต่อไปพิจารณาในหลักร้อยค่ะ หนึ่ง ไม่ได้นำออก ดังนั้น หนึ่ง ในหลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เหมือนเดิมค่ะ ผลลัพธ์ของ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลบ เจ็ดสิบห้า จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ ตัวอย่างถัดไป ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลบ สองร้อยสิบหก ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ พิจารณาวางเลขให้ตรงหลักก่อนค่ะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ห้า อยู่ในหลักร้อย เก้า อยู่ในหลักสิบ เจ็ด อยู่ในหลักหน่วย ลบกับ สองร้อยสิบหก สอง อยู่ในหลักร้อย หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ หก อยู่ในหลักหน่วย พิจารณาที่หลักหน่วยก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ สังเกตด้านขวามือของครูปายจะมีวงกลมอยู่ทั้งหมด เจ็ด หน่วย เจ็ดลบหก หมายความว่า เจ็ด มีอยู่ เจ็ด หน่วย นำออกไป หก หน่วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครูปายนำออกไปแล้ว หก หน่วย เหลืออยู่กี่หน่วยคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เหลืออยู่ หนึ่ง หน่วย จากนั้นพิจารณาหลักถัดไปคือหลักสิบ เก้าลบสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นำวงกลมขึ้นมา เก้า หน่วย นำออก หนึ่ง ลบ เก้าลบหนึ่ง ก็หมายความว่ามี เก้า และนำออก หนึ่ง หน่วยนะคะ ครูปายเหลือวงกลมกี่หน่วยคะ เหลือ แปด หน่วยถูกต้องค่ะ ต่อไปพิจารณาในหลักถัดไปคือหลักร้อย ห้า ลบออก สอง หมายความว่ามี ห้า นำออกไป สอง นะคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สาม นั่นเองนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ของ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลบ สองร้อยสิบหก จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ข้อถัดไป สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ แปดสิบสาม เราจะใส่ตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ สี่ ในหลักร้อย แปด ในหลักสิบ เจ็ด ในหลักหน่วย ลบกับ แปดสิบสาม แปด อยู่ในหลักสิบ สาม อยู่ในหลักหน่วย พิจารณา เจ็ด ลบ สาม นะคะ หมายความว่ามีวงกลมอยู่ เจ็ด หน่วย นำออกไป สาม หน่วย หนึ่ง สอง สาม ครูปายเหลือวงกลมกี่หน่วยคะ ถูกต้องค่ะ เหลือวงกลมอยู่ทั้งหมด สี่ หน่วย หลักถัดไป หลักสิบ มีวงกลมอยู่ แปด หน่วย ลบ หมายความว่านำออกไป แปด หน่วยเช่นกัน ดังนั้นครูปายจะเหลือวงกลมกี่หน่วยคะนักเรียน ไม่เหลือเลยถูกต้องนะคะ ไม่เหลือเลยคือเลข ศูนย์ ถูกต้องค่ะ หลักถัดไป สี่ สี่ ไม่ได้นำออกไปเลย ดังนั้น สี่ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็ สี่ เหมือนเดิมถูกต้องค่ะ ดังนั้นผลลัพธ์ของ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ แปดสิบสาม มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยสี่ นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง หมดแล้วนะคะ อ่า เรามาสรุปพร้อมกันค่ะ วิธีการหาผลลัพธ์โดยการตั้งลบไม่มีการกระจายทำได้โดยนำเลขโดดในหลักเดียวกันมาเขียนให้ตรงกันนะคะ แล้วค่อยนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบออก โดยเราจะเริ่มที่หลักหน่วย ถัดจากหลักหน่วยก็เป็นหลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับนั่นเองนะคะ อ่าวันนี้นักเรียนก็จะได้ทำ ใบงานที่แปดนะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบห้า ลบ สี่สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นำตัวเลขมาวางให้ตรงหลักนะคะ สี่อยู่ในหลักร้อย เก้าอยู่ในหลักสิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วย ลบกับ สี่สิบเอ็ด สี่อยู่ในหลักสิบ หนึ่งอยู่ในหลักหน่วย เริ่มแรกเราจะพิจารณาที่หลักไหนก่อนคะ ถูกต้องค่ะ พิจารณาที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย ห้า ลบ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีอยู่ ห้า นำออกไป หนึ่ง เหลือ สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปหลักถัดไปคือหลักสิบ เก้า มีอยู่ เก้า นำออก สี่ ลบ สี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่ ห้า นั่นเองค่ะ หลักถัดไปคือหลักร้อย สี่ ไม่ได้นำออก ดังนั้น สี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ เหมือนเดิม ผลลัพธ์ของ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ลบ สี่สิบเอ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ ข้อต่อไป สามร้อยห้าสิบสอง ลบ สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นนักเรียนใส่ตัวเลขในช่องว่าง ให้ถูกต้องก่อนนะคะ สาม อยู่ในหลัก สอง อยู่ในหลักหน่วย ห้า อยู่ในหลักสิบ สาม อยู่ในหลักร้อย ลบกับ สิบเอ็ด หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วย พิจารณาลบ เริ่มที่หลักอะไรคะ หลักหน่วยถูกต้องค่ะ สอง ลบ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีอยู่ สอง นำออกไป หนึ่ง เหลือ หนึ่ง ถูกต้องค่ะ ต่อไปหลักสิบ ห้า ลบ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีอยู่ ห้า นำออก หนึ่ง เหลือ สี่ ถูกต้องค่ะ ต่อไป สาม ไม่ได้นำออกไปเลย ก็จะมีค่าเท่าเดิมคือ สาม ถูกต้องค่ะ ผลลัพธ์ของ สามร้อยห้าสิบสอง ลบ สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม สามร้อยหกสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วางเลขให้ตรงหลักก่อนค่ะ ห้า อยู่ในหลักหน่วย หก อยู่ในหลักสิบ สาม อยู่ในหลักร้อย ลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ สอง อยู่ในหลักสิบ สาม อยู่ในหลักหน่วย หนึ่ง อยู่ในหลักร้อย ถูกต้องค่ะ พิจารณาลบที่เลข ในหลักหน่วยก่อนนะคะ ห้า ลบ สาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีอยู่ ห้า นำออกไป สาม เหลือ สอง ถูกต้องค่ะ ต่อไปในหลักสิบ หกลบสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีอยู่หกนำออกสองเหลือสี่ถูกต้องค่ะ ในหลักร้อย สาม มีอยู่สามร้อย ลบออกหนึ่งร้อยเหลือสองร้อยถูกต้องค่ะ ดังนั้นผลลัพธ์ของ สามร้อยหกสิบห้า ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อไปนักเรียนจะได้ทำใบงานที่แปดด้วยตนเองนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ข้อนะคะ ที่สำคัญนักเรียนต้องวางเลขให้ตรงหลักและพิจารณาลบจากหลักหน่วยก่อน จากนั้นขยับมาหลักสิบ แล้วก็ค่อยเป็นหลักร้อยนะคะ ฝึกฝนทำด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเก่งเองเนาะค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ